สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย เพื่อนๆคะ
Wir hauen es dann nachher da in einen Kübel rein, dass wir.
วันนี้นะบีก็มาทำงานนะคะกับแฟนนะ แล้วก็จะมาอัปเดตนะคะ สวนให้เพื่อนๆดูด้วยนะว่าแฟนบีนะคะทำไปถึงไหนแล้วนะ อ่า คลิปที่แล้วนะคะที่บีมา แฟนของบีก็เริ่มทำระเบียงตัวนี้นะคะ แล้วก็ทำฐานของบันไดไว้นะคะ ตอนนี้นี่นะคะ แฟนบีก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆบันได แต่ว่ายังไม่เสร็จดีนะคะ เดี๋ยวก็จะทำบันไดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินลงไปข้างล่างนะ นี่นะคะ แล้วก็ เอ่อ แกก็จะเตรียมพวกหินนะคะ พวกหินพวกต้นไม้นะคะ เอามาไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้จัดสวนนะคะ นี่ ข้างล่าง ข้างล่างนะคะ แฟนก็ได้เอาหินมาเทนะคะ แล้วก็จัดหินนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะคะตอนนี้หญ้าก็เริ่มยาวแล้วนะคะเนี่ยช่วงไหนที่บีว่างจากการ เอ่อ งานบ้านของบีอ่ะมันเสร็จแล้วนะคะ บีไม่ได้ทำอะไรแล้ว บีก็จะบอกแฟนว่าเดี๋ยวจะมาทำงานด้วยนะคะ <laughs> เพื่อที่จะได้มาอัปเดตสวนนะคะ แล้วก็การทำงานให้เพื่อนๆได้ดูสระแบบนี้นะคะ เอ่อ เราก็จะมีลูกค้าใหม่ทุกปีนะคะ ก็คือว่า เอ่อ สามารถที่จะทำสระแบบนี้ได้นะคะ ปีละคนเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่แบบจะทำได้หลายๆที่นะคะ ปีนี้ก็สระนี้นะคะ ก็มานานแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จดีเลยนะ
Neutralen Ordnung.
Wahrscheinlich immer noch
Okay, ja, na, die weiß ich.
Ich will das Seite und da musst du das runterrutschen lassen, das auch wieder halten.
Ja, aber tut nicht. Oder zwei, was das dick ist, die schneit, rechnet das auch mit eigentlich?
Da nicht. Da nicht, aber sonst bei der Küche schon.
Ja, naja, weil es mir jetzt gerade aufgefallen ist, so. So, Bleistift, die mit dem Waschbad haben wir eh dort an, hat den anderen aber da. Ich weiß, ob sie was nimmt, oder nicht?
Müssen wir noch mehr ein Bredel haben wir noch, ne?
วันนี้นะคะ แฟนของบีก็มีลูกน้องนะคะ มาช่วยหยิบจับช่วยตัดไม้นะคะ เอ่อ วันนี้เขาสองคนนะคะ มาช่วยกันทำบันไดนะจ๊ะเพื่อนๆ
Was brauchst du hinter dir ist der Käufer?
Da ist der Hube.
Ich wieder anschneiden muss.
ซิส ซิส เหม็นน่ะเราอ่ะ เราอ่ะเหม็นน่ะ เหม็นน่ะเหม็นน่ะ
Ja.
เหม็นน่ะ ทำอะไรมา มันเหม็นนะเราอ่ะ ทำอะไรมา มัน มันเหม็นน่ะ เดี๋ยว
Das können wir nehmen. Der anderen gleich.
นี่เข้ามา ซิส
So.
ซิส ซิส Schau mal, schau da. Du.
ตอนนี้นะคะกำลังจะทำคาดว่าจะเป็นราวจับนะคะ ที่จับนะ ของบันไดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันซิว่าบันไดเสร็จหรือยัง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบันไดลงไปทางนี้นะคะ แล้วก็อันนั้นนะคะ เป็นบันไดเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ แฟนบีทำเสร็จแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะทำราวจับบันไดนะคะ
Das, das für die Fisch. Okay, gut.
Du musst den. Musst, musst du was einkaufen, da ist auch.
Ja, pass auf. Wir machen zuerst da die, die wir noch vorbauen.
Ja.
Anschneiden, aber dass wir die vier einmal haben.
Mhm.
Versuchen wir was zu
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หลังสวนนะคะ มันก็จะมีลำธารเล็กๆนะคะ ตอนนี้น้ำลดลงไปเยอะนะคะ บีสามารถลงมาตรงนี้ได้ เมื่อก่อนนี้น้ำมันท่วมนะคะ มันไม่สามารถข้ามไปได้นะ ตรงนี้นะคะมันก็จะมีลำธารแล้วก็จะมีสะพานเล็กๆนะคะ นี่ข้ามไปได้นะคะเอ่อเมื่อก่อนเนี้ยบีไปเก็บกระเทียมป่าตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันหมดหน้ามันไปแล้วนะคะ นี่จ้ะ เป็นลำธารแบบนี้ ไป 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 <laughs> นี่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เขาปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็โรย โรยเมล็ดหญ้านะคะ ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆที่นี่เขาจะมีเมล็ดนะคะ เอาไว้โรยนะคะ เป็นเมล็ดหญ้านะคะเนี่ย ก็จะขึ้นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะโทนี่มาเร็ว จ้ะเพื่อนๆ หนุ่มๆเขาก็ทำงานกันอยู่ฝั่งนู้น นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สระน้ำ มันใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มากๆ บันไดเรานะคะก็ใกล้เสร็จแล้ว โย เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลาเก้เฮาส์นะคะ แฟนบีมา ซื้อของนะคะ บีก็เลยจะมาดูต้นไม้นะคะ ว่าเขาขายต้นไม้เขาขายอะไรยังไงนะคะ นี่อันนี้ต้น หกยูโรนะคะ นี่ราคามัน เป็นแบบต้นไม้ที่เอาไปปลูกเป็นรั้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ โซนของดอกไม้ ก็แพงอยู่ดีนะเพื่อนๆ สิบสองยูโรสี่สิบเก้า นะคะ นี่ก็จะเป็นโซน อันนี้สวยมาก เดี๋ยวก็จะมีดอกนะคะเนี่ย โซนนี้เป็นกุหลาบค่ะ กุหลาบออกดอกแล้วสวยมากเลยสีสันเนาะ <laughs> เอ่อ คลิปวิดีโอที่บีพาเพื่อนๆ เอ่อ ดูต้นไม้ดอกไม้นะคะ เขาก็บอกว่าให้ซื้อเป็นแบบหัว ถ้าเป็นหัวนะมันจะแบบ เอ่อ ไม่ต้องซื้อบ่อยนะคะ ซื้อครั้งเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ซื้อไปแล้วก็เอาไปแขวนนะคะ สามารถที่จะเอาไปแขวนได้ อันนี้จำพวกดอกดาวเรืองนะคะ มิกนะคะ แปดยูโรบีก็มันก็แพงนะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เป็นกุหลาบนะคะ สวยมาก <laughs> โซนผลไม้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นองุ่นขาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ ลูกเชอรี่นะคะ พวกบอมแบร์ พวกเอ่อเบอร์รี่นะคะ อันนี้อะไรเนี่ย มาริเลนค่ะ นี่ อันนี้ลูกมาริเลนจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะว่าต้นเท่าไหร่ ไม่เห็นบอกราคาเลย ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้น นี่ค่ะ ฮิมแบร์ มีต้นเชอรี่ด้วยนะเพื่อนๆ บีว่าบีจะไปซื้อซื้อไปปลูกนะคะที่บ้าน สักต้นหนึ่ง เดี๋ยวดูราคาก่อนสิราคามันเท่าไหร่ ราคาสามสิบสามนะคะ เก้าสิบเก้าเซนจ้ะ อันนี้เท่ากันไหม อันนี้เอ่อราคาเท่ากันนะคะ เคียเชน อยากได้นะเพื่อนๆ เอาไปปลูกเนาะ ต้นพวกนี้ปลูกไม่นานหรอกวีว่าประมาณ สามสี่ ปีนะคะ ก็จะได้กินลูกแล้ว มีแอปเปิลมี หลายอย่างนะคะ ไปแล้วจ้ะ <laughs> แฟนไปซื้อของเสร็จแล้ว สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่เมืองทูนนะคะ เพื่อนๆ แฟนของบีน่ะมาซื้อเอ่อต้นไม้นะคะสำหรับที่จะเอาไปใส่ในสระนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่เอ่อ การ์เต้นนะคะ ที่เขาขายเอ่อ ดอกไม้ต้นไม้นะคะสำหรับการทำสวนนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ที่อยู่ในน้ำได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริษัทใหญ่นะคะ เขาปลูกนะคะ มีหลากหลาย นะคะ มีหลายแบบนะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ขออนุญาตเขาแล้วนะ <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบว่า หลากหลายนะคะ มีทั้งอยู่ในน้ำอยู่ในสระนะคะ เพื่อนๆ มีหลายแบบนะ นี่เลย ตอนนี้แฟนของบีกำลังเข้าไปคุยกับเอ่อ เจ้าของเขานะคะ แฟนบีอ่ะมาซื้อที่นี่มาหลายสิบปีแล้วนะคะ รู้จักกันกับเอ่อเจ้าของค่ะ
So, das. So, dann nimmst du da, wie viel sind denn das von den Tannenwedel? Vier, zwei rein, ne?
ตอนนี้นะเพื่อนๆแฟนเราก็กำลังนะคะ เอาน้ำใส่ลงไปในถังนะ ในถังมันก็จะมีบัวด้วยนะคะ
Ui, was?
แล้วก็ตรงนู้นลูกน้องแฟนนะคะกำลังเอา เอ่อ ต้นไม้นะคะ เอาลงไปนะคะกำลังจัดนะคะส่วนนี่นะคะ ทำราวบันไดอยู่นะคะ บันไดนะเสร็จแล้ว ทีนี้ต้องทำราวบันไดตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็เย็นมากแล้วนะ พวกเราก็จะพากันเลิกงานแล้วนะคะ ลูกน้องแฟนเขาก็ทำความสะอาดสระนะคะ อีกครั้งหนึ่งตอนนี้สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ แล้วก็มีการใส่เอาต้นไม้ลงไปนะคะ แล้วก็ส่วนบันไดนะคะ ก็ได้ทำแล้วนะคะ บันไดเสร็จแล้วแต่ว่าราวจับนะคะ ยังต้องทำอีกนะตอนนี้นะคะ แฟนของบีก็เก็บอุปกรณ์นะคะ ในการทำงานนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ พวกเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ เอาละจ้ะ วันนี้บีก็มาอัปเดตนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่า เออทำอะไรนะคะ กันบ้างนะคะ แล้วก็ทำไปถึงไหนแล้วนะนี่นะคะ เป็นส่วนของบันไดนะ
Dede, das Wasser kommt. Juhu.
So, wir fangen mal unten an. Achso, da haben wir noch einen Schrauben drin.
Ja, da, das ist ja der.
Sicher?
Ja.
So.
So, jetzt kommt der Schwarze noch.
Kisten schieben wir von hinten rein.
Ja.
ตอนนี้นะคะกำลังเก็บอุปกรณ์นะคะ บางอย่างที่เอ่อมันไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพราะว่าสระของเขานะคะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ เสร็จใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แฟนบีก็จะเก็บอุปกรณ์นะคะเพื่อนๆตอนนี้
Ah, jetzt habe ich wieder einen Quellen für Benzinzusatz.
ตอนนี้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดสระนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดน้ำนะคะ เอาจากสวนข้างหลังนะคะ ตรงลำธารนะคะ เอามาใส่ ตอนนี้ก็กำลังเอาเติมน้ำลงไปนะคะ ส่วนบันไดก็ทำนะคะ เอ่อ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าที่จับนะคะ ยังไม่เสร็จดีนะ ก็เดี๋ยวจะมาทำนะคะ ให้มันเสร็จนะ นี่ก็เป็นดีไซน์นะคะ ที่แฟนบีเขาทำนะคะ นี่จ้ะ เวลาที่เราจะกลับบ้านจะอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราก็พากันเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ กวาดพื้นทำความสะอาดเอาโต๊ะนะคะ วางให้เขาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แฟนบีกำลังเก็บข้าวของ พวกเราก็กำลังเตรียมตัวที่จะนะคะ กลับกันแล้วนะคะไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.